สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาสอนวิธีเปิดปิดเสียงเพลงในเกมนะครับ เข้าไปที่นี้นะครับ Option นะครับ เลือกไปที่เพลงประกอบนะครับ แล้วก็เลือกเพลงที่จะเอาไม่เอานะครับ เพลงที่อยากฟัง เพลงที่ไม่อยากฟัง แล้วก็มากดติ๊กอย่างนี้นะครับ ติ๊กได้เลยนะครับ เพลงไหนจะเอาไม่เอา แล้วก็กด R1 มันจะเป็นเพลงในไฮไลท์นะครับ เพลงไหนไม่อยากได้ก็มาติ๊กออกได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเสียงเชียร์มันดัง หรือเสียงภายในเกมอะไรมันดังยังไงนะครับ ปรับตรงนี้นะครับ เข้าไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกตั้งค่าเสียงนะครับ แล้วก็มาลดเสียงเพิ่มเสียง แล้วแต่คนปรับขนาดลำโพงขนาดไหนนะครับ ก็ลองปรับแล้วก็ฟังภายในเครื่องตัวเองดูนะครับ ถ้ามันดังก็ลด ถ้ามันเบาก็เพิ่มนะครับ แล้วแต่คอมใครคอมมันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ